ตัดสินใจแล้วค่ะ มาพักที่นี่นะคะ Riad Hotel นะคะ อยู่เขาตะเกียบ เขาตะเกียบนะคะ เมื่อกี้ไม่ถูกใจเขาเต่ามาที่นี่แทนค่ะ เข้าซอยเล็กซอยน้อยมานิดนึงนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่า เอ่อ เดินลงหาดแค่สองร้อยเมตร อ้า ถึงแล้วเห็นน้องเหมียวนั่งอยู่หน้าที่พักนี่ค่ะ ก็ อยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวจอดรถก่อน จอดตรงไหนเนาะ ข้างในปะ เดี๋ยวไปถามก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะบอกว่าราคาอะไรยังไงนะคะ ซึ่งไม่แพงเลย ราคาเริ่มต้นไม่ถึงพันบาทสำหรับสองท่านน่ะ รวมอาหารเช้าเลยนะคะ แบบบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็น
จะดูห้องพักก่อนไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ อันนี้ขออนุญาตถ่าย YouTube นะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ตรงเคาน์เตอร์ reception นะคะ ที่นี่มีน้องเหมียวเยอะมากเลย นี่ มาทักทายแล้ว มาทักทาย
ตัวนี้ชื่อโจ๊กโจ๊กค่ะ
นู่นอีกตัวนึง
ราคา แปดเก้าเก้า นะคะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับช่วง low season นี้นะคะ
ห้องนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเริ่มต้นที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ เป็นโปรโมชั่นช่วง low season นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นราคานี้ถึงสิ้นเดือนกันยายนก่อนนะคะ แล้วก็เดือนตุลาก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ โอ้โห ดีงามราคานี้นะคะ รีบมาเลย บอกเลย มีอ่างด้วย หลังจากได้ห้องพักอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมาทานข้าวที่หน้าหาดนะคะ ที่นี่ ครัวบ้านครูค่ะ เลยนะคะ ติดหาดเลยจริงๆ วันนี้ลมแรงพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าอากาศเย็นนะไม่ร้อน พระจันทร์เต็มเกือบเต็มดวงแล้วค่ะ สวยเลยค่ะ ก็เราตอนนี้ระหว่างรออาหารนะคะ เราสั่งไปแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอชิมอาหารว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ มาสองอย่างเหลืออีกหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้ส้มตำไทยสั่งไปรสจัดๆเลยแซ่บๆไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้หอยเชลล์ย่างเนื้อ ย่างเนย หอยเชลล์ย่างเนยค่ะ อีกจานหนึ่งสั่ง กุ้งอบวุ้นเส้นเดี๋ยวรอกันนะคะ อันนี้เครื่องดื่ม นี่ลิ้นจี่ปั่นและ มะพร้าวปั่น เอ่อ no ไม่ใช่ coconut milkshake ค่ะนอน กุ้งอบวุ้นเส้นมาแล้ว ตาม ชิมทุกอย่างที่สั่งมาแล้วนะคะ อร่อยมาก ไม่ต้องพูดเลยน้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มนี่นะแซ่บมากเผ็ดเลยค่ะ สำหรับท่านที่ชอบรสจัดนะ ที่เนี่ยแนะนำเลย ส่วนส้มตำนะคะ ส้มตำก็ขนาดตำไทยนะ สั่งว่าเอารสจัดๆมาเลย เผ็ดๆมาได้เลย มาเผ็ดเลยค่ะ อร่อยถูกใจมากอ่ะ และนี่ก็เป็นเบอร์โทรของร้านครัวบ้านครูนะคะ ที่นี่ยังมีที่พักด้วยค่ะ ค่ะทริปวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันนะคะ ก็ได้เห็นหลายๆที่อยู่ค่ะ แต่ก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ เพราะว่า ขับรถจากบ้านกรูดมาถึงเขาตะเกียบเลยก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ รถเยอะด้วยนะคะ วันนี้รถบรรทุกเยอะมากมากมากเลยค่ะ ก็โดนรถบรรทุก แซงขวาโดยที่เขาไม่เห็นเราเกือบโดนเบียดหล่นถนนเลยค่ะ ก็ โชคดีค่ะที่เราก็พ้นออกมาทันนะคะ ค่ะ แล้วไว้พรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกดีก็คอยมาชมกันต่อนะคะ หรือว่าจะกลับบ้านเลยก็ยังไม่ทราบนะคะ ค่ะ วันนี้ Good night ค่ะ ค่ะเช้าแล้วนะคะ เรามาทานอาหารเช้ากันดีกว่านะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีขนมปังแยมเนยนะคะ ดูเหมือนจะมีข้าวต้มด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามีโจ๊กค่ะ
อ๋อโจ๊กมาดูทานโจ๊กดีกว่า เราจะไปตามล่าหาทุเรียนหมอนทองป่าละอูกันนะคะ หลังจากพยายามหาข้อมูลอยู่นานมาก นะเพราะว่าไม่อยากขับรถเข้าสวนเพราะว่าจะต้องใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ไปกลับก็สองชั่วโมงกว่าเลยทีเดียว ในที่สุดนะคะ หลังจากขับรถวนไปวนมานะคะ เจอร้านเดียวจริง ๆ ร้านเดียวจริง ๆ ตั้งแต่ต้นทางที่เราออกมาแล้วเราก็ขับดันทุรังมากเลยค่ะ ขับไปเรื่อยเลยค่ะ ไปจนไกลเสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมง ย้อนกลับมาที่เดิมครับค่ะที่นี่เขาชื่อว่าร้านเจน้องทุเรียนป่าละอูก็คือสอบถามแล้วนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะเช็คใน Facebook Page อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พิมพ์ไปที่สวนเจน้องทุเรียนป่าละอูได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ หรือโทรมาตามเบอร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปาก็จะซื้อทุเรียนกลับไปฝากที่บ้านนะคะ แล้วก็จะเปรียบเทียบที่ว่าทุเรียนหมอนทองป่าละอูกับ หมอนระยองอะไรเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดก่อนค่ะ โลละเท่าไหร่คะ โลละเท่าไหร่คะ
สองร้อยแปดสิบครับ
โลละสองร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก
การันการันตีเนื้อเลยนะครับ
็ คือเป็นเนื้อการันตีทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเป็นไอ้ถุยผมพวกนั้นไม่ไม่มีปัญหาครับ
เนื้อการันตีนะเมื่อกี้พ่อค้าบอก
ไม่ไม่กินใน
เดี๋ยวรอก่อนเขามีลูกค้าอยู่ค่ะ ลูกนี้เท่าไหร่คะ
ไปตั้งเลยตั้งเลยไม่ต้อง มันเคยกิโลวะนะ ลูกนี้สองโลหกเกือบสองโลเจ็ดสองร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ลูกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่น้ำหนัก
เหลือห้าสิบ
แล้วก็แล้วก็นะคะ สั่งทานเองลูกนึงอันนี้เอาลูกเล็กๆทานคนเดียว โลสาม
โลสามกว่าครับ
โลสามห้านะคะ แล้วก็สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะลูกนี้ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูเลยว่า หมอนทองป่าละอูอะไรเนี่ย อร่อยจริงอย่างคำล่ำลือไหมนะคะ ชิม ชิมอันเล็กๆก่อนแล้วกัน ชิมอันเล็กๆก่อนนะ อื้อหือ อร่อยจริง ไม่พูดเล่น อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ อื้อหือ ดูเม็ด จิ๊ดริด <laughs> อร่อยจริงอ่ะ เฮ้ยอร่อยจริงคือปกติไม่ใช่คนที่แบบชอบกินทุเรียนอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ อร่อยจริงๆมันมีความมัน อมหวานมันไม่ไม่ได้หวานแหลมเลยฮะมันหวานหวานมันเงี้ย แล้วก็ กลิ่นก็ไม่ได้แรงมากอะไรด้วยนะ แล้วก็ บอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะ สมคำล่ำลืออ่ะ สุดยอดอุ้ยหก จะให้ดูเม็ด อืมน่าเดินไปซื้ออีกอ่ะ อืม ดูเม็ดสิ เดี๋ยวปาว่าปาเดินไปซื้ออีกลูกหนึ่งลูกเล็กๆเอาไว้ทานวันอื่น เพราะอันเนี้ยดูแล้ววันนี้ก็หมดค่ะมันน้อยเดียว อืมอร่อย อ่ะ ก็เดี๋ยวไปซื้ออีกแน่นอนค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปซื้อเลย ถ้าใครไม่ได้มาหัวหินไม่ได้มาซื้อถึงที่อย่างนี้นะคะตามสวนต่างๆเราซื้อไปใน Facebook Page นะคะทุเรียน ทุเรียนป่าละอูจะขึ้นมาหลายสวนเลยเอ่อแต่ละสวนเนี่ยเขาส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ
ทุกคนป้าขับรถมาเลาะเส้น เส้นไหลเส้นในมาจากชะอำนะคะ เพื่อที่จะมาทานข้าวที่แถวนาเกลือนะคะแล้วก็ผ่านวันนี้แดดออกแรงมากแดดจัดเลยค่ะ ก็ผ่านนาเกลือแล้วพอมองมาน่ะ เห็นนาเกลือสีชมพูค่ะ ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงมาถ่ายให้ดูนะคะ คือจะเห็นเป็นสีชมพูได้คือต้องรอแดดจัดจริง ๆ เห็นไหมคือมองด้วยตาเปล่าเห็นชัดมากเลยค่ะ พาแวะ มาทานอาหารเที่ยงที่ยุ้งเกลือบ้านแหลมค่ะ อยู่อำเภอบ้านแหลมนะคะ ที่นี่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะมีอาหารครบทุกอย่างเลยนะคะ พวกเอ่อหอยทอดทะเลทอดอะไรเงี้ยแล้ววันนี้มาธรรมดา มาวันธรรมดามาวันจันทร์ก็เลยอดทานพวกหอยทอดทะเลทอดนะคะ บริเวณภายในร้านนี่ กว้างขากว้างขวางโล่งโปร่งสบายนะคะ แล้วก็นาเกลือค่ะ ตรงนี้เราสามารถเห็นนาเกลือสีชมพูได้เลยนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เดินสู้แดดไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ เมื่อกี้ก็นั่งสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะปาสั่งข้าวผัดปูไม่คิดว่าจะมาเป็นถาดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ อีกจานหนึ่งก็คือสุกี้น้ำทะเลค่ะ ราคาเดี๋ยวเปิดดูให้อีกทีจำไม่ได้เนาะ ค่ะก็ทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าอาหารอร่อยราคาไม่แพงนะคะ อาหารทะเลสดแน่นอนอยู่แล้วที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ เนาะคือทั้งหมดที่สั่งไปนะคะ อาหารจานหลักสองอย่างใช่ไหมน้ำแข็งใสหนึ่ง น้ำดื่มคนละแก้วนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้องเดินทางกลับบ้านแล้ว เราไว้เจอกันทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ